พระธรรมวิวรณ์บทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปด วิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าประทานแก่พระองค์ เพื่อสำแดงต่อบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์เกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และพระองค์ทรงใช้ทูตสวรรค์ไปแจ้งกับยอห์นผู้รับใช้ของพระองค์ ยอห์นเป็นพยานให้กับพระวจนะของพระเจ้าและให้กับคำพยานของพระเยซูคริสต์ คือทุกสิ่งที่ท่านเห็น ความสุขมีแก่ผู้ที่อ่านและแก่บรรดาผู้ที่ฟังคำเผยพระวจนะ แล้วประพฤติตามสิ่งต่างๆ ที่เขียนไว้ในนั้น เพราะว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว ยอห์นขอเรียนคริสตจักรทั้งเจ็ดที่อยู่ในแคว้นเอเชีย ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับพระคุณและสันติสุขจากพระองค์ผู้ทรงเป็นอยู่ ผู้ทรงเคยเป็นอยู่ และผู้ที่จะเสด็จมา และจากพระวิญญาณทั้งเจ็ดที่เฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่งของพระองค์ และจากพระเยซูคริสต์พยานผู้ซื่อสัตย์ ยอห์นขอเรียนคริสตจักรทั้งเจ็ดที่อยู่ในแคว้นเอเชีย ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับพระคุณและสันติสุขจากพระองค์ผู้ทรงเป็นอยู่ ผู้ทรงเคยเป็นอยู่ และผู้ที่จะเสด็จมา และจากพระวิญญาณทั้งเจ็ดที่เฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่งของพระองค์ และจากพระเยซูคริสต์พยานผู้ซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นจากตาย และเป็นผู้ทรงครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลก พระองค์ทรงรักเรา ทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์ และทรงตั้งเราให้เป็นอาณาจักรและเป็นพวกปุโรหิตของพระเจ้า พระบิดาของเรา ขอพระเกียรติและอานุภาพจงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน นี่แน่ พระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆ และในตาทุกดวงจะเห็นพระองค์ แม้แต่คนทั้งหลายที่แทงพระองค์ และมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะคร่ำครวญเพราะพระองค์ จะเป็นไปอย่างนั้น อาเมน พระเจ้าผู้ทรงเป็นอยู่ ผู้ทรงเคยเป็นอยู่ ผู้ที่จะเสด็จมา และผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดตรัสว่า เราเป็นอัลฟาและโอเมกา นี่เป็นถ้อยคำที่มีการเปิดเผย มีการสำแดงของพระองค์ ในพระวจนะของพระองค์ในถ้อยคำที่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้อัครสาวกยอห์นได้เห็น ได้รับการเปิดเผย ได้รับการสำแดง Revelation หรือพระธรรมวิวรณ์หมายถึงการเปิดเผย ทั้งเปิดเผยในเรื่องอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เปิดเผยทั้งในมิติฝ่ายวิญญาณ และมิติกายภาพ เปิดเผยทั้งสิ่งที่อยู่ในโลก และเปิดเผยทั้งสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ เปิดเผยทั้งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราใน ปัจจุบันและในอนาคต เปิดเผยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ตั้งแต่มนุษย์คู่แรกคนแรกไปจนถึงคนสุดท้าย เพราะฉะนั้น Revelation หรือพระธรรมวิวรณ์จึงเป็นการเปิดเผยที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงสร้างผู้ทรงดูแลผู้ทรงทำให้ทุกสิ่งที่อยู่ในพระประสงค์ของพระองค์นั้นที่จะอยู่ในการครอบครองของพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดปิดซ่อนจากพระองค์ พระองค์คือผู้สร้าง พระองค์คือผู้ไถ่ พระองค์คือผู้ที่ ทุกสิ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับพระองค์ เนื่องจากพระผู้สร้างพระผู้ทรงดูแลและเป็นผู้ที่ทุกสิ่งจะต้องเกี่ยวข้องทั้งการพิพากษาด้วย เพราะฉะนั้นถ้อยคำนี้เราจะไม่รีบที่จะอ่านผ่านๆแต่ว่าอยากจะให้พระวจนะของพระเจ้านั้นมีการเปิดเผยสำแดงด้วย ในข้อที่หนึ่งบอกว่าวิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าประทานแก่พระองค์ เพื่อสำแดงต่อบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์เกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และพระองค์ทรงใช้ทูตสวรรค์ไปแจ้งกับยอห์นผู้รับใช้ของพระองค์ ยอห์นเป็นพยานให้กับพระวจนะของพระเจ้าและให้กับคำพยานของพระเยซูคริสต์คือทุกสิ่งที่ท่านเห็น ความสุขมีแก่ผู้ที่อ่านและแก่บรรดาผู้ที่ฟังคำเผยพระวจนะ แล้วประพฤติตามสิ่งต่างๆที่ได้เขียนไว้ในนั้น เพราะว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว นี่คือเป็นการกล่าวบทนำเพื่อจะให้เห็นถึงทิศทางหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในภาพรวมว่าที่มาที่ไปจุดประสงค์เป้าหมาย เพราะฉะนั้น ยอห์นได้กล่าวถึง วิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าประทานแก่พระองค์ วิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าประทานแก่พระองค์ พระเยซูทรงเป็น พระเจ้าผู้ทรงสร้างในฐานะที่เป็นพระบิดา และเมื่อมนุษย์ทำบาป พระองค์เสด็จมาในสภาพเดียวกันกับคนบาปเพื่อจะไถ่บาป ค่าไถ่ของชีวิตต้องเท่ากับชีวิต น้อยกว่าชีวิตไม่ได้ ชีวิตมนุษย์เท่ากับชีวิตมนุษย์ พระองค์จึงต้องเสด็จมาเป็นมนุษย์เพื่อที่จะไถ่มนุษย์ เพราะมนุษย์พยายามที่จะไถ่ตัวเองด้วย เอาโคลาแพะแกะนกพิราบ หรือเครื่องถวายต่างๆ เพื่อจะลบล้างบาปของตนเอง เพื่อจะให้หมดบาป เพื่อจะสามารถคืนดี เพื่อจะสามารถคืนสิทธิ์ เพื่อจะสามารถมีความสัมพันธ์ เพื่อจะสามารถเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า สิ่งทั้งหมดเหล่านั้นมีค่าน้อยกว่ามนุษย์ เป็นเพียงเงา สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจึงเป็นเพียงเงา ไม่ใช่ตัวจริง ตัวจริงนั้นคือสิ่งที่จะต้องคุ้มและสิ่งที่จะต้องไถ่มนุษย์ให้ได้ก็คือมนุษย์แทนมนุษย์ ด้วยเหตุนี้วิวรณ์จึงเป็นการเปิดเผยของพระเยซูคริสต์ในฐานะมนุษย์ที่พระองค์ผู้ทรงเป็นพระบิดาทรงเป็นพระเจ้าผู้ประทานให้แก่พระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงทำทุกอย่างเหมือนอย่างที่พระองค์เดินไปที่จะรับบัพติศมาในน้ำจากยอห์นผู้ให้บัพติศมาที่แม่น้ำจอร์แดน ยอห์นก็อุทานขึ้นมาเลยพระองค์ข้าพระองค์ต่างหากที่ควรจะรับจากพระองค์ไม่ใช่พระองค์มารับจากข้าพระองค์แต่พระเยซูตรัสถ้อยคำที่เพื่อจะปลดปล่อยให้กับยอห์นก็คือจงทำในสิ่งที่ควรทำเถิดเพราะนี่เป็นสิ่งที่จะต้องเป็นความหมายขยายความได้อีกเยอะแยะมากมายที่มีความจริงที่ซ่อนอยู่และสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือพระเยซูมาเป็นแบบมาเป็นแบบให้กับเราเมื่อเราสร้างเมื่อเราจะหล่อเสาเราต้องมีแบบเมื่อเราจะทำขนมครกเราต้องมีพิมพ์ของมันเมื่อเราจะทำสิ่งต่างๆที่เป็นผลผลิตผลิตภัณฑ์ปากกาดินสอหรือว่าสมุดหรือหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องมีแบบพิมพ์มีบล็อกพิมพ์มนุษย์ไม่มีแบบมนุษย์ไม่มีบล็อกพิมพ์เพราะว่าอาดัมได้ล้มเหลวได้ล้มลงในความบาป ได้สูญเสีย สิทธิต่างๆที่เราจะมีจะเป็นเนี่ยสูญเสียไปหมดพังไปหมดเหมือนบ้านที่เจอพายุถล่มแผ่นดินไหวทำให้บ้านเรือนพังทลายตึกรามบ้านช่องพังทลายซึ่งมันเคยมีอยู่ซึ่งมันสวยงามแต่มันพังทลาย แบบอย่างของมนุษย์ในความเป็นพระฉายาที่พระเจ้าสร้างพังทลายทั้งหมดมนุษย์ไม่สามารถทำขึ้นมาเองได้ ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงมีถ้อยคำที่พระองค์ตรัสไว้ตั้งแต่ทันทีที่มนุษย์ทำบาปยอห์นบทที่สามได้กล่าวถึงการพิพากษาและพระประสงค์ของพระเจ้าว่ามนุษย์จะรอดได้ด้วยพงศ์พันธุ์ของหญิงนั่นหมายถึงการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์คือทางเดียวที่จะสมบูรณ์ในความรอดในการไถ่ที่มนุษย์จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างที่ก่อนที่พวกเขาทำบาปเมื่อเราเป็นคนบาปเราไม่มีทางที่เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมโดยวิธีอื่นวิธีใด ไม่จะแพะแกะลาการทำบุญทำทานบวชตลอดชีวิตถือศีลกินเจตลอดชีวิตหรือดำเนินชีวิตในคุณธรรมตลอดชีวิต แต่ไม่พึ่งพระเจ้าไม่มีความสัมพันธ์กับพระองค์ เพราะพระเจ้าคือผู้ที่มนุษย์ต้องเกี่ยวข้องพระเจ้าคือผู้ที่ เราจะต้องเกี่ยวข้อง และพระองค์คือผู้ตัดสินพระองค์คือผู้สร้างเรามีคำพูดง่ายๆว่า สร้างได้ก็ทำลายได้เพราะฉะนั้นชีวิตของมนุษย์นั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเราเกิดจากพระองค์เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกโดยจุดประสงค์ของพระองค์ และเมื่อจบภารกิจและการตายนั้นเราต้องกลับไปรายงานชีวิตของเราและอยู่กับพระองค์เหมือนเราอยู่ในบ้านเราออกไปทำงาน เราได้งานเราสมัครงานเราได้งาน เมื่อเราเกษียณอายุเราก็กลับมาอยู่บ้านก็เป็นเรื่องปกติที่อยู่ในมุมเล็กๆที่เราเห็นอยู่แล้วเมื่อขยายความในภาพใหญ่เราจะพบว่าเรามาจากพระเจ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้โดยการทำงานของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราและทุกสิ่งที่เราทำนั้นเกี่ยวข้องกับบำเหน็จและรางวัล การเลี้ยงดูประจำวันบำเหน็จรางวัลในตลอดชีวิตบำเหน็จรางวัลหลังความตายในวิถีชีวิตของการทำงานเราก็มีเราทราบกันอยู่แล้วเรามีงานมีรายได้เงินเดือนบำเหน็จรางวัลค่าจ้างต่างๆการดำเนินชีวิตของเราต่องานต่อเจ้าต่อนายจ้างต่อระบบงาน อย่าลืมว่าพระเจ้าคือผู้สร้างระบบทุกอย่าง เพราะพระเจ้าสร้างทุกสิ่งอย่างมีระเบียบ และทุกสิ่งจะต้องรายงานต่อพระองค์ธรรมบรรยายจารย์บทสุดท้ายได้บอกว่าทุกสิ่งจะต้องนำเข้าสู่การพิพากษาทั้งดีและไม่ดี เพราะชีวิตของเราจึงเป็นชีวิตที่ต้องเกี่ยวข้องกับพระองค์ พระเยซูจึงมาเป็นแบบ เพราะมนุษย์ทำบาปและไม่มีแบบไม่เหลือแบบ ไม่มีการรับรองเสียสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ พระเจ้าไม่รับรอง มนุษย์ทำเองก็ทำไป แต่ถ้าพระเจ้าไม่รับรอง ก็ไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเยซูได้รับมอบหมายว่าเป็นวิวรณ์ของพระเยซูที่พระเจ้าประทานแก่พระองค์เพื่อเป็นแบบอย่างเพื่อที่จะนำมนุษย์กลับคืนดีกับพระเจ้า โดยเฉพาะเราทั้งหลายได้รับสิทธิพิเศษที่ พระเจ้าปล่อยให้มนุษย์แสวงหาตลอดตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่มนุษย์คู่แรกจนถึงเราที่อยู่ปัจจุบันและจนถึงคู่สุดท้าย พระเจ้าปล่อย ให้แสวงหา ให้ลองดูว่าถ้าเราเก่งถ้าเราแน่หรือว่าถ้าเราคิดว่ามีทางรอดอื่นมีที่พึ่งอื่นก็แสวงหาด้วยเหตุนี้ลัทธิความเชื่อศาสนาปรัชญาจึงเกิดขึ้น เยอะแยะมากมายในโลกนี้ทุกยุคทุกสมัยแต่พระเจ้าไม่รับรองเพราะว่าพระเจ้ารับรอง สิ่งเดียวที่มนุษย์ต้องเกี่ยวข้องก็คือเหมือนกับเวลาที่เขาทำประกันเนี่ยบุคคลที่เกี่ยวข้องคือใครบ้างที่หนึ่งที่สองที่สามใครที่ไม่เกี่ยวข้องใครที่ชอบโชว์พาวหรือว่าหิวแสงหรือพยายามที่จะทำสิ่งใดแต่เขาไม่เกี่ยวข้องไม่มีประโยชน์ไม่มีการรับรองในทางกฎหมายหรือชั้นศาลสำหรับข้อความคิดเห็นข้อเสนอของคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องถ้ามนุษย์ไม่ทำตามสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าพระเจ้าไม่รับรองสิ่งที่มนุษย์ทำก็เปล่าประโยชน์ ไร้ค่าและต้องเข้าสู่การพิพากษาด้วยเพราะเย่อหยิ่งที่เราไม่แสวงหาความจริง นี่คือสิ่งที่พระเยซูได้เปิดเผยสำแดงเพื่อมนุษย์จะเกี่ยวข้องกับพระเจ้าเพื่อมนุษย์จะถ่อมใจกับพระองค์เพื่อสำแดงต่อบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์เกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้และพระองค์ทรงใช้ทูตสวรรค์ไปแจ้งกับยอห์นผู้รับใช้ของพระองค์พระเจ้าสำแดงสิ่งเหล่านี้กับมนุษย์ Revelation วิวรณ์คือการเปิดเผยสำแดงถึงสิ่งที่ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตเพราะในข้อที่ในข้อที่สี่บอกว่าขอให้ท่านทั้งหลายได้รับพระคุณและสันติสุขจากพระองค์ผู้ทรงเป็นอยู่ผู้ทรงเคยเป็นอยู่และที่จะเสด็จมาและจากพระวิญญาณทั้งเจ็ดที่เฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่งของพระองค์ จากพระเยซูคริสต์พยานผู้ซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นจากตายและเป็นผู้ทรงครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลกข้อที่แปดกล่าวย้ำอีกว่าพระเจ้าผู้ทรงเป็นอยู่ผู้ทรงเคยเป็นอยู่ผู้ซึ่งจะเสด็จมาและผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดตรัสว่าเราเป็นอัลฟาและเป็นโอเมกาอัลฟาคือพยัญชนะแรกในภาษากรีกและอันโอเมกาคือตัวสุดท้ายหรือภาษาไทยเรียกว่ากอไก่ตัวแรกและสุดท้ายคือหอทงฮูก บ่งบอกว่าพระองค์คือผู้ที่อยู่ก่อนการเริ่มต้นอยู่ก่อนทุกสิ่งที่มีอยู่และดำรงอยู่เหนือทุกสิ่งที่มีอยู่และอยู่เหนือทุกสิ่งที่หลังจากทุกสิ่งผ่านพ้นไปพระองค์ครอบครองทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายทุกสิ่งอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์นี่คือสิ่งที่เป็นการเปิดเผยในโลกฝ่ายวิญญาณบางทีเราได้ยินเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างในช่วงที่กำลังเป็นเรื่องราวกระแสที่พระเจ้ากำลังเขย่าประเทศไทยเรื่องของการวางมือการรักษาโรคโดยฤทธิ์อำนาจพระเยซูผู้คนก็จดจ่ออยู่ที่คนอยู่ที่คนใดคนหนึ่งนักข่าวก็ตามไล่ล่าตามสืบหาตามสัมภาษณ์ตามที่จะแคะคุยเขี่ยและเปิดโปงและพยายามที่จะเปิดเผยอะไรบางอย่างแล้วก็ถ้าเขาวิเคราะห์ด้วยความคิดเหตุผลของเขาตามหลักการของนักข่าวตามสิ่งที่เขาเห็นเขาเห็นเราวางมือบนบนหัวเขาก็บอกว่าเขาก็เอามือวางบนหัวและเมื่อเราอธิษฐานสั่งเขาก็บอกว่าเขาก็สวดเขาคนเราก็พูดได้ตอบสนองได้แค่สิ่งที่ตาเห็นหูได้ยินหรือว่าคิดได้แต่ไม่มีใครรู้ความลึกตื้นหนาบางของสิ่งที่เป็นความจริงเพราะเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนสิ่งที่เราทำนั้นคือสิทธิอำนาจที่พระเจ้าบัญชาเราและให้มนุษย์เชื่อฟังเป็นสิทธิอำนาจที่พระเจ้ามอบให้ฤทธิอำนาจนั้นมาจากพระเจ้าการรักษาโรคนั้นมาจากพระเจ้าความรอดนั้นมาจากพระเจ้าและมนุษย์ทุกคนจะต้องเกี่ยวข้องกับพระเจ้าและคำพูดต่างๆที่มนุษย์วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ก็มักจะส่อไปถึงลักษณะของความหยิ่งยโสความรู้เท่าหางอึ่งแต่พยายามอวดรู้เป็นอึ่งอ่างพยายามที่จะพองตัวเท่ากับแม่วัวมนุษย์ไม่สามารถเทียบเท่ากับพระเจ้าได้เลยเพราะด้านเล็กน้อยที่สุดของพระองค์ยังใหญ่กว่าทุกสิ่งที่มนุษย์รวมกันปัญญาความรู้ความสามารถและนั่นคือสิ่งที่มนุษย์จะต้องยำเกรงพระองค์ทรงครอบครองตั้งแต่อัลฟาและโอเมก้าก่อนและหลังและครอบครองทุกสิ่งทุกสิ่งในโลกตั้งแต่ที่เกิดขึ้นทั้งจักรวาลและมนุษย์จะต้องเกี่ยวข้องกับพระเจ้ามาจากพระองค์และกลับไปหาพระองค์และดำรงอยู่ก็โดยพระองค์พระองค์ทรงเป็นผู้แรกที่เป็นขึ้นจากความตายและพระองค์เป็นผู้ครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลกนี่คือสิ่งที่มนุษย์จะต้องยำเกรงพระเจ้าเพราะฉะนั้นการเปิดเผยสำแดงสิ่งต่างโลกของเราในพระหัตถ์ของพระเจ้าพระองค์ก็ยิ่งใหญ่และโลกก็อยู่ในกำมือของพระองค์จะบีบก็ตายจะขายก็รอดแต่พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่เย่อหยิ่งหรือโหดร้ายแต่พระองค์ทรงสร้างเราด้วยความรักแต่มนุษย์กลับเป็นทาสของมารซาตานและตอบสนองต่อพระเจ้าด้วยการเป็นศัตรูกับพระองค์เพราะฉะนั้นข่าวประเสริฐจึงนำเราถ่อมใจกลับมาพบความรักของพระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายจะมีพระลักษณะของพระองค์ไม่ใช่ลักษณะของมารซาตานที่มนุษย์ไปเป็นทาสและถูกใส่ข้อมูลถูกทำให้เสียนิสัยต่อสู้ต่อต้านพระเจ้ารักความชั่วมากกว่ารักความดีถือศาสนาแต่เปลือกนอกเหมือนจิตใจของคนในยุคสุดท้ายหรือผู้คนที่ไม่รู้จักกับพระองค์เพราะทุกสิ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับพระเจ้าทั้งหมดและนำเข้าสู่การพิพากษาทั้งหมดเพราะฉะนั้นยอห์นเป็นพยานให้กับพระวจนะของพระเจ้าและให้คำพยานให้กับคำพยานของพระเยซูคริสต์คือทุกสิ่งที่ท่านเห็นความสุขมีแก่ผู้ที่อ่านความสุขมีแก่ผู้ที่อ่านเพราะฉะนั้นทุกครั้งเมื่อเวลาที่เราต้องการชีวิตเราอ่านพระวจนะเราได้อ่านพระวจนะ เราจะมีความหวังเพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นชีวิตไม่ใช่ตัวหนังสือทั่วไป เราจะเครียดเราจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าต่างๆถ้าเราหิวกระหายเราต้องการคำตอบเราต้องการถ้าเราต้องการถ่อมใจลงและจดจ่อที่ความต้องการเราจะพบว่าพระเจ้าคือผู้ที่เติมเต็มความต้องการของเราเพราะฉะนั้นความสุขมีแก่ผู้ที่อ่านอ่านพระวจนะอ่านคำเผยวจนะอ่านถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าแต่โดยนิสัยบาปของมนุษย์ที่มีมารรังควานเราจะไม่อ่านพระวจนะอ่านเพียงผิวเผินแต่เราจะจดจ่อต่อสิ่งที่ไม่ใช่ชีวิตที่ไม่ใช่พระวจนะแต่ในที่สุดเราก็ไม่ได้รับคำตอบจากสิ่งนั้นจนแล้วจนรอดจนชีวิตจะหมดไปพระเจ้าจึงให้เรายืนยันว่าพระวจนะยังมั่นคงอยู่เป็นนิจพระเจ้าสร้างโลกด้วยพระวาทะด้วยพระวจนะดำรงอยู่โดยพระวจนะโลกลอยอยู่ในอวกาศได้ยังไงโดยพระวจนะที่พระองค์ตรัสไว้แล้วว่ามันเกิดขึ้นเป็นไปคำสั่งและการปกครองและเราจะรอดได้ยังไงก็โดยอาศัยอยู่ในพระองค์อยู่ในการที่เราทั้งหลายรู้จักกับพระองค์เป็นความโปรดปรานเป็นความถูกต้องความสุขมีแก่ผู้ที่อ่านความสุขมีแก่บรรดาผู้ที่ฟังคำเผยพระวจนะคำเผยพระวจนะที่มาจากพระเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะพระวิญญาณเป็นผู้เผยพระวจนะการเปิดเผยคือการที่พระองค์พูดความในใจของพระองค์จุดประสงค์ของพระองค์พระประสงค์ของพระองค์สิ่งที่พระองค์ต้องการเปิดเผยสำแดงสิ่งที่พระองค์ต้องการประสงค์ให้ที่จะทำใช่ไหมครับพระธรรมอิสยาห์ได้พูดถึงว่าถ้อยคำของพระเจ้าลงมาจากฟ้าสวรรค์ถึงแผ่นดินโลกจะไม่กลับไปสู่พระองค์เปล่าเหมือนฝนที่เทลงมามันจะไม่เปล่าประโยชน์แต่มันจะต้องมีสิ่งที่เกิดขึ้นจากฝนที่เทลงมาพืชพันธุ์ธัญญาหารสิ่งต่างๆได้เกิดขึ้นพระเจ้าทรงตรัสและทรงสร้างโลกนั้นมีสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคำเผยพระวจนะพระคัมภีร์จึงเตือนเราว่าอย่าดูหมิ่นคำเผยพระวจนะหลายคนได้ยินคำเผยปุ๊บเนื้อหนังที่มาจากนิสัยของมารจะต่อต้านทันทีเพราะมนุษย์อยู่ใต้อิทธิพลของมารต่อต้านทันทีเถียงทันทีขัดแย้งทันทีปฏิเสธทันทีหาเหตุผลขัดแย้งทันทีด้วยเหตุนี้พระธรรมในโครินธ์จึงบอกว่าพระเจ้าจะพิพากษามนุษย์ทั้งหมดทั้งปวงผู้ที่ต่อต้านขัดขวางยกความป้อมความคิดเหตุผลขัดขวางความจริงของพระเจ้ามันไม่เพียงแต่ความรอดที่เรามีในพระเยซูแต่การประพฤติที่เราตอบสนองสอดคล้องต่อพระเยซูต่อพระประสงค์ต่อพระลักษณะของพระเจ้าก็สำคัญด้วยอย่าอ้างเพียงแต่เรารับเชื่อเรารอดรับบัพติศมาเรารอดแต่ถ้าเราไม่ดำเนินชีวิตตามเหมือนคนที่สอบได้คนที่ทำงานได้แต่เราไม่ทำหน้าที่หรือคนที่เข้าพิธีแต่งงานแต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ก็เจ๊งก็หย่าร้างก็พังทลายถ้าเราเพียงแต่เชื่อรับเชื่อรับบัพติศมาแต่ไม่ไม่ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเราไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพระองค์ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเราก็พินาศและไม่ได้รับความรอดเหมือนเดิมเพราะความรอดความหมายของความรอดไม่ใช่แค่ตัวหนังสือที่เราเอามาอ้างแต่ว่ามันคือสิ่งทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจนสุดท้าย ชีวิตประจำวันความสัมพันธ์ สิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิด เพราะนั้นเราเชื่อพระองค์เฉยๆก็ไม่รอดเหมือนกัน พระเจ้าต้องการให้เราปฏิบัติพระองค์ เราเกิดมาเราได้รับการเลี้ยงดู แต่เมื่อเราโตขึ้นเราควรจะสามารถเรียนรู้รับผิดชอบและแบ่งปันและตอบสนองและเลี้ยงดูคนอื่นได้ด้วย ช่วยทั้งตนเองและคนอื่นให้รอด ถ้าเราเพียงแต่เชื่อพระเจ้า แต่เราไม่ได้รับใช้พระองค์ มันก็เป็นแค่เด็ก แต่คนเราไม่ได้เป็นแค่เด็กตลอดเวลา แม้เราอยากจะเป็นเด็ก บางครั้งเราเห็นเราทำงานเหนื่อยๆและเราบังคับให้ลูกนอน ให้เด็กๆนอน เขาไม่นอนบอกว่าเราก็อยากจะกลับไปเป็นเด็ก แต่ในความเป็นจริงชีวิตของคนเราเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ มันต้องมีวุฒิภาวะ ความเป็นคริสเตียนเชื่อพระเจ้าอย่างเดียวรับอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องรับใช้พระองค์และปรนนิบัติพระองค์ด้วย เพราะฉะนั้นคำเผยวจนะคือการเปิดเผยถึงชีวิตที่เราจะต้องเกี่ยวข้องกับพระเจ้า ทำไมเราต้องฟังพระวจนะ ทำไมเราต้องอธิษฐาน หรือทำไมเราต้องมาโบสถ์ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราจะทั้งหลายจะทำให้เรามีชีวิตคำเผยวจนะคือการเปิดเผยให้เราดำเนินชีวิตให้เรารู้ว่าพระเจ้าคิดอะไรพูดอะไรสั่งอะไรเรามีประสงค์อะไร และคำเผยพระวจนะเพื่อเราจะรู้ว่าเราจะตอบสนองอย่างไร เราควรจะประพฤติอย่างไร เรามีอะไรบ้างที่เราจะต้องมีต้องเป็นต้องทำ มันเป็นความสัมพันธ์เป็นความรับผิดชอบ และความสุขมีแก่ผู้ประพฤติตามสิ่งต่างๆที่ได้เขียนไว้นั้น เพราะว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว เห็นไหมครับ ทั้งอ่านทั้งฟังทั้งประพฤติตาม มันจะต้องมาด้วยกันทั้งหมด และถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างนั้นตั้งใจฟังเอาใจใส่สิ่งที่ฟังให้ดี และเอาไปประพฤติตาม เราจะกลายเป็นเหมือนดินดีที่เกิดผลอย่างน้อย สามสิบ เท่า หกสิบ เท่า ร้อยเท่า เพราะฉะนั้นคริสเตียนต้องระวัง เราจะไม่เป็นเพียงผู้ที่ฟัง เราเริ่มต้นที่ฟัง และฟังอย่างตั้งใจจดจ่อต่อสิ่งที่ฟังให้ดี และเอาไปคิดใคร่ครวญว่าเราจะต้องประพฤติตามพระวจนะนั้นด้วย ในโลกการศึกษามีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในชีวิตมีทั้งภาคที่เราต้องฟังและเป็นผู้ที่ต้องเอาไปภาคของการประพฤติตามมีภาคที่เรารับจากพระองค์และมีภาคที่เราทั้งหลายจะต้องตอบสนองต่อพระองค์ มีภาคที่เราได้รับการเลี้ยงดูและมีเวลาที่เราทั้งหลายจะต้องเลี้ยงดูคนอื่นและเลี้ยงดูตัวเองและเลี้ยงดูคนอื่น มีภาคสำหรับการเรารับพระคุณพระพรและเราต้องต่อมีเวลาสำหรับการที่เราจะต้องรับใช้ที่จะสนองพระคุณ นี่มันเป็นเรื่องกฎเกณฑ์ธรรมดา พ่อแม่มีลูกเป็นยังไง นายจ้างมีคนงานมีลูกน้องเป็นยังไง เราคงจะรู้ว่าเราจะให้รางวัลบำเหน็จรางวัลค่าจ้างตอบแทนพิเศษความโปรดปรานขั้น C มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราปฏิบัติต่อกันและกัน หลายคนรู้จากการปฏิบัติที่เราจะได้รับจากในโลกนี้ทรัพย์สมบัติเกียรติเงินทองชื่อเสียง แต่เราไม่เข้าใจเรื่องการที่จะรับจากพระเจ้าซึ่งสำคัญกว่า พระธรรมในอิสยาห์บอกว่าเราเสียเงินเสียค่าต่อสิ่งที่อนิจจัง แต่พระเจ้าให้สิ่งที่เป็นชีวิต โดยที่เราไม่ได้เสียเงินเสียค่า แต่เรากลับทุ่มเทเพื่อสิ่งที่อนิจจังเพราะฉะนั้นจงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน เอาใจใส่พระเจ้า แสวงหาความชอบธรรมและแผ่นดินของพระองค์ ความสนใจความปรารถนาที่เราจะสัมพันธ์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอให้ถ้อยคำสองสามข้อที่เราใส่ใจสนใจ ในสิ่งที่พระองค์กำลังตรัสกับเราเรากำลังอยู่ปลายยุคเรากำลังอยู่เวลาที่ใกล้จะค่ำของเวลาชีวิตของเราเราอยู่ในยุคสุดท้ายและชีวิตของเราเองก็ผ่านชีวิตของโลกมามากมายแต่ชีวิตทั้งหมดจะต้องเกี่ยวข้องกับการที่เรามาจากพระองค์ดำรงอยู่โดยพระองค์และที่จะรายงานชีวิตของเราต่อพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาต่อข้าพเจ้าทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งในทุกวันเวลาที่เราได้ยินได้ฟังพระวจนะเป็นถ้อยคำของพระองค์การเปิดเผยสำแดงที่พระองค์ใช้บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ที่ถ่ายทอดมาเป็นภาษาของเรา พอพระองค์เสด็จมาเป็นมนุษย์เพื่อสื่อสารกับมนุษย์เพื่อมนุษย์จะเข้าใจถึงความจริงพระประสงค์ของพระเจ้าซึ่งแม้เราจะหลงหายไปหลายชั่วอายุคนจนเราไม่เห็นเค้าโครงของความจริงเราไม่ได้รู้จักกับพระองค์มาตั้งแต่เกิดทั้งที่เราเกิดจากพระองค์แต่วันนี้เมื่อเราได้เกิดจากพระองค์เราได้รู้จักกับพระองค์ผ่านทางข่าวประเสริฐที่พระองค์ทรงประทานผ่านทางพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าประทานวิญญาณแห่งการเป็นลูกของพระเจ้าที่พระวิญญาณเสด็จเข้ามาในใจของเราและสอนเราที่จะรู้จักกับพระเจ้าและเรียกพระองค์ว่าอับบาเราจึงได้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเจ้าข้าเราจึงเป็นลูกที่ไม่กำพร้าอีกต่อไปแต่เรามีพระบิดาเรามีพระเจ้าเรามีผู้ที่เรามาจากพระองค์และดำรงอยู่โดยพระองค์และเราจะกลับไปหาพระองค์ขอพระเจ้าทรงครอบครองปกคลุมความคิดจิตใจของเราด้วยปัญญาความสว่างที่มาจากพระองค์เอาปัญญาของโลกออกไปขอให้ปัญญาทุกปัญญาอยู่ภายใต้พระปัญญาของพระเจ้าขอให้ชีวิตทั้งหมดในชีวิตของเราอยู่ภายใต้ความเข้าใจและพระประสงค์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงประทานปัญญาความเข้าใจเสริมกำลังคนที่ทุ่มเทคนที่จริงจังบากบั่นอยู่แล้วขอให้มีกำลังสัตย์ซื่อตรงตามนั้นต่อไปเพราะชัยชนะเป็นของเราความรอดเป็นของท่านขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาต่อข้าพเจ้าทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตขอปลุกคนที่หลับให้ตื่นขึ้นคนที่ล่าช้าให้เร่งรีบเพราะนี่เป็นเวลาของการเขย่าที่พระเจ้ากำลังเขย่าโลกคนที่กำลังสารวนสิ่งไร้สาระหรือสิ่งอนิจจังขอให้เราสามารถจดจ่อฉวยเอาสิ่งที่เป็นนิรันดร์กาลลุกขึ้นมามีส่วนร่วมกับทหารที่ดีของพระเยซูคริสต์คนงานที่พอพระทัยบุตรที่เชื่อฟังพระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาต่อข้าพเจ้าทั้งหลายที่จะเป็นอย่างนั้นได้ทุกคนขอทรงโปรดเมตตาคนทั้งหลายที่ถูกครอบงำได้หลงไหลไปตามกิเลสตัณหาและกับดักตกบ่วงของมารร้ายด้วยสิ่งของใดๆในโลกนี้สนุกสนานเสเพเฮฮาขอพระองค์อภัยและกระตุ้นเตือนเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าผู้คนทั้งหลายที่อยู่ในพระองค์เจ้าข้าเราได้เห็น สิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเป็นภาพตัวอย่าง ในงาน ฉลองเทศกาลดนตรีในวันที่เจ็ดตุลาที่ผ่านมาทำให้ผู้คนที่กำลังสนุกสนานและพินาศและอยู่ในความวุ่นวายยุ่งเหยิงและทำให้เกิดความหายนะและขยายวงกว้างจนจะกลายเป็นสงครามโลกจากจุดจุดหนึ่งของคนที่ไม่สนใจอะไรสนุกสนานเสเพหาวันนี้ขอเตือนคนทั้งหลายที่ดำเนินชีวิตโดยไม่ใส่ใจพระราชกิจพระองค์เจ้าข้าเพราะเมื่อเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น มันจะสายเกินไปเราจะไม่มีทางแก้ไขได้พระองค์จึงให้เราสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อจะยืนหยัดต่อสู้ต่อต้านในวันอันชั่วร้ายและจะยืนหยัดมั่นคงอยู่ได้ให้เราเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อเราทั้งหลายจะมีพระองค์อยู่ในชีวิตและอยู่ในจุดประสงค์ของพระองค์ขอพระเจ้าทรงเมตตาต่อเราทั้งหลายที่ได้คืนดีกับพระองค์ได้สัมพันธ์ได้เข้าสนิทในพระองค์เพื่อเราจะสามารถใช้ชีวิตทั้งหมดด้วยจุดประสงค์ที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพในชีวิตของเราขอเจิมเราทุกคนทุกบทบาททุกหน้าที่ทั้งผู้เชื่อเก่าเชื่อใหม่ทั้งการรับใช้ในการทรงเรียกขอพระเจ้าเมตตาให้เราทำงานร่วมกันในอวัยวะเพื่อเราจะเสริมสร้างพระกายของพระองค์ขอปกป้องเราทั้งหลายทุกคนขอทรงเมตตาคนทั้งหลายที่ยังหลงหายอยู่เพื่อเขาจะรอดได้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงอวยพรขอทรงนำขอทรงปกคุมขอทรงครอบครองและสถิตอยู่กับเราทั้งหลายเสมอเราจึงมอบชีวิตของซึ่งกันและกันไว้กับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ทุกวันเวลาที่เรียกว่าวันนี้อวยพรซึ่งกันและกันมอบทุกคนไว้กับพระ